ปะปะดะปะปะปะดะปะ ปะดะปะปะดะปะ ปะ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 ดะปะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twinkle
Twinkle
วันนี้เราสองคนเนี่ยไม่มีเรียนนะ อยู่ที่ม.รังสิตแล้วก็จะมาแนะนำ5สถานที่ถ่ายรูป
ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยในมหาวิทยาลัยรังสิตกันค่ะ
เป็นไอเดียให้เพื่อนไปเช็คอินกันนะ ไปดูกันเลยว่าสถานที่แรกคืออะไร ไปเลย
ไปกันค่ะ
มุมแรกของเราเลยนะวันนี้ก็คือมุมตรงนี้เลย เป็นตึก 6 Student Center บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นโค้งๆแบบนี้
เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานด้วยนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ปีกว่าเองค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไปถ่ายกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
ไปหามุมกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ต่อที่แลนด์มาร์คที่ 2 นะคะ ชั้นดาดฟ้าบนตึก 2 คณะบริหารธุรกิจค่ะ
ก็ถ้าเรามาถ่ายบนนี้ก็จะเห็นตึกมากมายเลยตึกอื่นของมอที่แบบเขาสร้างไว้เยอะอะก็เลยมาถ่ายมุมนี้ก็จะได้เห็นความแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตของมอรังสิต
แสงที่ลงนะคะทำให้เห็นวิวทั้งหมดเลยค่ะ สถานที่ที่ 3 นะคะ ตึกสุริยเทพค่ะ
ซึ่งถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ปกติเนี่ยน้ำพุอ่ะก็จะแบบว่ามีน้ำพุตรงนี้ด้วยแต่ว่าวันนี้น้ำพุไม่เปิด เราก็แต่ว่าก็มาถ่ายรูปได้ก็ยังสวยอยู่ดีเพราะว่าเราก็เน้น องค์พระสุริยเทพตรงนี้นะ ที่4แล้วนะพอเสร็จจากตึกสุริยเทพที่ที่3เมื่อกี้นี้เนี่ยเราก็เดินตรงข้ามมาเลยก็จะเห็นนี่ตึกใหม่ล่าสุดของมอเราเลยตึกสถาปัตยกรรมศาสตร์ซึ่ง signature ก็คือ
สีดำค่ะ
ใช่ก็จะมีความเท่ความขลังเดี๋ยวเราลองไปหามุมข้างในดูว่าเราจะได้รูปเท่ๆวันนี้หรือเปล่า
ไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ
ไปกันเลย
สุดท้ายนะคะ ตึก 12 ค่ะ
เป็นสนามบาสเกตบอลนะครับอยู่ข้างๆสนามฟุตบอลอยู่ตรงข้ามกันเลยหาง่ายมากๆเลยแล้วก็คนที่อยากได้รูปสปอร์ตหน่อยก็ลองมาทำเป็นเล่นบาสดูแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
เชิญเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะสำหรับ top 5 มุมถ่ายรูปสวยเนี่ยก็คือสำหรับพวกเราเองแต่ถ้าเพื่อนๆมีที่ไหนอยากจะฝากเอาไว้ก็ไว้ข้างล่างได้เลยคอมเมนต์เอาไว้
คอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ช่องของพวกเรา Twinkle
ทวิงเกิลก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบายค่ะอย่าลืม
subscribe ด้วยนะ
กดไลค์กด subscribe นะคะ